ฮัลโหล เป็นไง เกมใช้ได้หรือเปล่า สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับ Pumping Simulator เป็นธุรกิจใหม่ที่ผมจะทำแข่งกับปตทนะครับ แต่จะเปลี่ยนจากปตทเป็นอบตนะครับ เป็นคู่แข่งกัน <laughs> loading มาเลย ซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยผมไม่เคยเล่นมาก่อน Pumping Simulator น่าจะหลักเดียวกันกับ Supermarket มั้ง ซึ่งโอ้ผมขยายธุรกิจแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตครับผมทำหลากหลายธุรกิจมากเลย สมชื่อ TRJ จริงๆ TRJ หลากหลายอาชีพ เปิดร้านเกมมากันแล้ว เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้ว รอบนี้มาเปิดปั๊มนะครับ ขยายสาขาสักหน่อย แบบธุรกิจหลากหลาย ต้องเขียนว่าปั๊มอบตนี่อ้าวเขียนไม่ได้ด้วย AB จุด T ครับ ปั๊มอบตครับ พร้อมเปิดให้บริการ นี่ clear stand ครับ เปิดมาวันแรก ไอ้เหี้ย ปั๊มหาอะไรวะ ต้องมาเก็บกวาดเองนี่เป็นนักธุรกิจจริงปะเนี่ยทำไมต้องมาทำความสะอาดอะไรเงี้ยโหอุ้ย map โล่งแล้วเนี่ย อยู่กลางป่ากลางเขาแล้วเสียงนกเสียงกาโคตรดังเลยแล้วจอยังหนืดฮัลโหล setting sound จะลดอันนี้คือความไว น่าจะใช่ ตั้งแม่ง แล้วก็มีละเอียดเอาไม่ ultra เอาแม่งโทรศัพท์ระเบิดอะลด sound สักนิดหนึ่งโอเค น่าจะเจียมละมาลองหน่อยสิอย่างลื่น บอกเลยว่าปรับ ultra แบบกระตุกจัด ผมลดดีกว่า เอาสัก medium ก็พอละหรือว่า high ดี เออเนี่ย high กำลังดีครับ แล้วโห ดูเงาครับ เงากูกริชไปแล้ว เงากู ภารกิจแรกครับ เปิดปั๊มปตท เอ้ยอบต ต้องมาเคลียร์ขยะ นี่ แล้วก็อย่างเหล็กไม่กดวิ่งได้ด้วย กดวิ่งได้ด้วยเฮียมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยถ้ามันให้วิ่งเงี้ย ชัวร์เกมนี้แม่งปิดเน็ตไม่ได้เลยนะ แม่งบังคับดูไอ้เฮียโคตรเลวอะเกมอะไรไม่รู้อะปรับ medium แล้วกัน อันนี้มีขอทานด้วย homeless homeless ทำไมหน้าตาเหมือนกับคนที่มาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตกูเลยอะไหนวะเออช่างแม่งกว่าไม่ออก รู้ไหมว่าเขาน่าจะหิวข้าวแต่ตอนนี้เราไม่มีตังค์สักบาทนะครับ ไหน มาลองหน่อยสิอบตเอ้ปั๊มอบตกูจะคือหรือเปล่า เติม feeling ไงเฮ้ยแม่งคนรวยนี่หว่าขับอีโวด้วยอย่างจ้าบเฮ้ยใครบีบแตรวะบีบแตรใครเนี่ย แล้วก็มีลูกค้าด้วย มึงมาซื้ออะไรกันเนี่ยอ๋อ นี่เปิดร้านเรามา อ๋อ เป็นแบบมีร้านขายของในตัว มีพวกนมพวกในเออดีว่ะ ยังดีนะเนี่ยมันมีแบบให้ลงทุนตั้งแต่ต้นเนี่ยนะ ไม่ใช่ แล้วมันคิดตังค์ยังไง ฮัลโหล มันต้องการซื้ออะไรวะ I buy 1 kilogram of rice เออใช่ ไม่รู้เอากดใช่ไปก่อน
Hello.
อันนี้ hello I can get one packet of tea โอเค อันนี้ต้องการชา จัดให้ ขยะอีกแล้ว มึงซื้อของเสร็จมึงทิ้งไว้นี่เหรอ ลูกค้าทำตัวไม่น่ารักเลยอะ loading โหลดโฆษณา นี่ปิดเน็ตไม่ได้นะครับ ผมเหมือนบังคับอะลองดูดิ อ่ะ ปิดเน็ตละ เรียบร้อยครับ มันต้องการอินเทอร์เน็ต แม่ง อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะฮะเกิดโฆษณามันบ่อยมาก ผมก็ไม่มีปัญญาซื้อปิดโฆษณาเลยนะฮะผมไม่มีตังค์นะฮะต้องเข้าใจ ถ้าใจดีหน่อยก็โอนก็ส่งเงินมาได้ครับ ผมจะเอามาซื้อปิดโฆษณา ไหน อันนี้เสร็จแล้วต้นนอนเสร็จแล้วครับรถคันแรก thank you 120ตำรวจมา เกมนี้มีตำรวจด้วยแล้วตำรวจไปเลยวะแม่งไปแล้วเอ้ยโอ้ยเกือบชนกูไอ้เหี้ยตำรวจมาอีกแล้วตำรวจจับอะไรวะ แล้วมาบ่อยเลยนะ วันนี้ตอนนี้เปิดมาแค่ไม่กี่นาทีเราก็ได้เงินมาแล้วครับ 252 บาท ซึ่งไวมาก แล้วยังไงต่อ ลูกค้าเข้าเพิ่มแจม ปั๊มเราแม่งถือว่าโอเคเลยนะอบตเราเนี่ย นี่ปั๊มอบต ABT <laughs> ปั๊มเฮียอะไรชื่ออบตปั๊มแข่งกับอะไรนะ เปิดปั๊มนี้เปิดแข่งกับปตทนะฮะพูดชื่อแบรนด์เข้าไปทั่วเลยใช่ไหมโฆษณาอีกแล้วเฮียต้องระวังนะการเอาขยะมาทิ้งทีหนึ่งไม่ต้องเสียค่าโฆษณาด้วยเนี่ยแล้วนี่เท่าไหร่เนี่ย 3,000ไม่อะแพงจัดเป็นไอ้ที่ล้างรถอัตโนมัติส่วนอันนี้เป็นชาร์จรถไฟฟ้า 5,000 เป็นพวกแบบรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ส่วนนู้นเป็นสินค้าน่าจะเป็นพวกไอ้คลังสินค้าหรืออะไรสักอย่าง 68 บาท ส่วนคนนี้แท็กซี่ครับแท็กซี่ 62 บาทโอเค มีคุณลูกค้าเข้าเพิ่มหรือเปล่ามีนะฮะว่าไง
Hello.
กด yes ไปก่อนนะไม่เข้าใจด้วยซ้ำอะ
คำตอบเดียวของผิวไบรท์
กด yes ไปก่อนอะไม่รู้มีไม่มีอะกด yes yes ไว้งั้นเลย yes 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 no โอเคไอ้รถหรูอ่ะ GTR เกมนี้แม่งใครนี่เป็นแบบติ่ง JDM หรือเห่อรถเนี่ยแบบถูกใจเป็นพิเศษ <laughs> รอบที่แล้ว Evo รอบนี้ GTR ฮะกูบอกเลยกูถ้าเจอในชีวิตจริงกรีนะเนี่ยในเกมเจอจริงแล้วน่าเบื่อแล้วอะไรเนี่ยกดปั๊มไม่ได้สักทีเรียบร้อยตัง 400ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ 2,000 อันนี้ก็ 2,000 ส่วนนี้เป็น ATM นะ ตู้ละ1,000โอ้โห แม่งมีอะไรให้ซื้อเยอะจัด ATM แล้วกูถามจริงปั๊มบ้านใครแม่งมีตู้ ATM ประมาณแบบ 5 ตู้อยู่ในปั๊มเดียวอะ เฮ้ย ATM ตั้ง 5 ตู้เลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีอะไรฮะในถังขยะกูจะไม่ทิ้ง กูรู้ว่ามันต้องมีโฆษณา กูไม่เก็บ ส่วนอันนี้ครับได้แล้ว กดปิดไปเลย 144 เจ๋วให้ปั๊ม เป็นเด็กปั๊มก็ดีนะ เป็นทั้ง CEO เป็นก็เด็กปั๊มอะ เจ๋วเลย ตำรวจมาอีกแล้ว อ้าว เฮียมีโจร โจร เฮ้ย แล้วอย่าเพิ่งซื้อเฮียอะไรตอนนี้ เออ ตบแม่ง ตบหายไปไหนแล้ว นั่นโจรวะ เอ้า เมื่อกี้กูตบโจร โจรแม่งว้าหายไปเลย เฮียอะไรเนี่ย แม่งมาขโมยตังกู ไอ้สันดานแม่งโจร
Hello. Thank you.
แม่งมีโจรด้วยครับเกมนี้
Hello.
โอ้โห
Thank you.
เย้ เฮ้ย ได้ตังค์มา800แล้วว่ะ เฮ้ย ธุรกิจรุ่ง เฮ้ย แม่งรุ่งกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตกูอีกชิบหายแล้ว ต้องเปิดเยอะๆแล้วเดี๋ยวตอนนี้ เลื่อนไม่ได้สักทีชิบหาย มันกดยากนะ ผมว่านะ มันเลื่อนยากไปนิดนึงอะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม กดไม่ได้สักทีอะ เนี่ย โอเค แล้วอันนี้คือเป็นแก๊ส เป็นเทียบเกรดครับ มันมีแบบห้องน้ำ มีแบบ มีเชลฟ์ อ๋อ เป็นพวกขายของได้ มีโน้ตบุ๊กด้วยนะ แล้วก็เชลฟ์อันใหญ่ ถ้าเกิดเราซื้อมามันของมันจะเต็มตู้เลยเปล่า ส่วนอันนี้ ไอ้มีจ้างพนักงานได้ กูจ้างแน่ มึงคอยดูเถอะ 500 จ้างแม่งเลยอ้าว
คำตอบเดียวของผิวไบรท์
เรียบร้อยครับ จ้างเรียบร้อย มีสุนัขด้วย โห การเลี้ยงหมาต้องมีถึงแสนเลยเหรอ แล้วฝนตก อ๋อ มีฤดูกาลในเกมดีว่ะ ผมเริ่มชอบเกมนี้ขึ้นมาแล้ว 150 บาท ส่วนอันนี้ ส่วนโฮมเลส ถ้าเกิดเราให้เขา ผมให้แค่10 บาทพอโอเค ไม่มีปัญหา มึงอย่าเป็นโจรนะ เหี้ย อย่าเหมือนในคนนั้นแม่งโจรบุกมาจากด้านหลังไอ้โคตรน่ากลัวเลย สวัสดี คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย เดซี่ น้องเดซี่นะฮะ จ้างพนักงาน ไม่เห็นทำงานเลยวะ เอา อย่าบอกนะว่ามีนอนด้วยอะ กลับบ้าน กลับบ้านด่วน กลับบ้านด่วน ก่อนที่จะหลับกลางทาง อ๋อ นี่มี อ๋อ เราต้องกินต้องนอนด้วยนี่หว่า ไปไม่ได้แล้วนะ ก็กันตีนอะ